สวัสดีครับพบกับผมมาตรฐานอีสานใต้นะฮะวันนี้ก็ หลังจากเลิกงานมาก็มาดูหมายนะฮะผมจริงๆผมก็อยากทำคลิปตกหมึกแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อเบ็ดมานะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกับไตตี้ที่เขามีทั้งเรือทั้งเบ็ดนะฮะของเบ็ดปลาหมึกแต่จริงๆ ผมก็ชอบในสายของตกปลาหมึกเหมือนกันเพราะมันก็ ไปเรื่อยๆนั่งรอเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะครับดูชมบรรยากาศนะฮะชมบรรยากาศตอนนี้ก็ผมก็อยู่ณหาดจอมเทียนนะฮะค่อนข้างจะ เงียบนะฮะค่อนข้างจะเงียบ จะมองจากข้างหลังถ้ามองสังเกตดีๆนะฮะข้างหลังผมมันจะเป็นคนที่เขามาหาหอยเสียบนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็คนก็ว่างงานเยอะฮะ ว่างงานเยอะก็เลยแบบ ว่างๆก็มาหางานมาหาอะไรทำส่วนผมก็ พาลูกสาวกับลูกชายนะฮะ มาเล่นดินนะฮะดูครับ นี่ฮะลูกสาว ฮันนี่ ฮันนี่
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะเก่ง
น้องฮิวน้องฮิวสวัสดีครับก่อนฮิว
สวัสดีครับก่อนเร็ว
น้องฮิวสวัสดีครับสวัสดีดีๆยืนดีๆ สวัสดีค่ะก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะไมค์ สวัสดีค่ะ
ค่ะ โหเก่งจัง เก่งจังเล
เก่ ง
ย
เก่ง
นี่ลูกสาวคนเล็กนะครับลูกสาวคนเล็กของผมเองลูกชายคนโตตอนนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนครับเนื่องจากโควิดนะฮะ ก็เลยประกาศ นี่ครับแม่บ้านผม นะครับดูวิวตอนนี้นะฮะเนี่ยสังเกตคนที่เขานั่งอยู่ประมาณ 4-5 คนนะคือคน หาหอยเสียบอยู่นะฮะตอนนี้ หอยเสียบ ดูบรรยากาศนะฮะบรรยากาศปกติหาด จะคึกคืนนะฮะหาดแถวนี้จะคึกคืนตลอดแต่ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่โควิดนะระบาด ก็เลยแบบเงียบครับทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยก็ไม่ค่อยมีนะฮะมา สังเกตดูนะฮะ ก็ยังมีแบบประปรายบ้างนะฮะแต่ก็ไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนๆนะฮะที่ยังไม่มีโควิดนะครับ ก็หมายส่วนใหญ่ที่ผมจะมาตีหมึกก็ ประมาณนี้ฮะ ตีหน้าหาดก็ประมาณนี้ ดูน้ำเต็มดีๆนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาสักประมาณ 5 โมง แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย ว้าว
สวัสดีค่ะ
มีสาวมาเล่น ดูกันไปเรื่อยๆครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ นี่นะฮะ จริงๆผมก็อยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ วิถีของคนอีสานใต้จริงๆนะฮะอยากให้เห็นแต่ตอนนี้ผมกลับไปต่างจังหวัดไม่ได้ ก็คือถ้ากลับไปผมโดนกักตัวแน่นอน14วันเพราะกลับจากพื้นที่สีแดงนะฮะ จริงๆผมก็อยากไปกลับไปทำใจจะขาดอยู่แล้วเพราะผมคิดว่า ช่องของผมเนี่ยเน้นในวิถีคนอีสานใต้ว่า เขามีวิถีแต่ละวันเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง นะฮะอยากให้ทุกคนได้เห็นได้รับทราบว่า นี่แหละเป็นวิถีของคนแถวบ้านผมว่าเขาทำยังไง มีวิธีการยังไงให้ผมอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นเร็วๆนะฮะ เพราะผมอยู่ที่นี่ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะคอนเทนต์ผมก็จะเป็นพวกหากินหาปลาหาอะไรในทะเลฮะซะส่วนใหญ่ นะครับผมก็เลย คือคิดตอนนี้ก็คิดว่าโอ้อยากหาคนอยากกลับบ้านอยากกลับไปต่างจังหวัดช่วงนี้อากาศดีด้วยอากาศหนาวด้วยโอ้โห มีเรื่องให้ทำเยอะเลยฮะมีสิ่งที่มีวิถีของคนอีสานใต้ที่ให้ทุกท่านได้ดูเยอะเหลือเกิน ครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้ได้รับชมกันแบบ ถึงวิถีชีวิตของตัวผมเองกับวิถีของคนอีสานใต้นะฮะว่า เขามีวิถียังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ พอดีเพิ่งทำช่องเป็นครั้งแรกก็ ฝากช่อง ไว้ด้วยนะครับ กับมาตรฐานอีสานใต้ นะครับ มาตรฐานฮะ